คาบูสองตัวนี้นะครับของ Honda เหมือนกันนะครับ ก็จะ หน้าตาจะคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับแต่จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ สองสาม จุดนะครับ ก็คือ ดูจากรูปเลยนะครับ อ่ะด้านบนนะครับ ด้านบน อันนี้ สีดำๆตรงเนี้ยเป็นของ เอ GX 35 อันเนี้ยของ UT 31 นะครับก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนตัวตัวหนีบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สวมสวมสายเข้ามา ครับ แล้วฝั่งนี้นี่ ด้านนี้ ท่อตรงนี้จะ อันนี้จะงอนะครับ หันประมาณเกือบสี่สิบห้าองศาแต่ตัว GX อ่ะ เอ UT 31 นี่จะตรงลงแบบตรงๆ แล้วก็มีตัวตั้งรอบเลยนะครับ ด้านล่าง เหมือนกันทุกอย่างครับ ไม่มีอะไร แตกต่างนะครับ ต่อไปมุมนี้นะครับอ่ะ อันนี้บาก อันนี้เรียบ เนี่ยนี้เหมือนจะต้องเอาไปให้มันสวมพอดีกับ ช่องเลยสักอย่างหรือเปล่าต้องไปดูตรง แถวแข้ง แล้วก็ สุดท้ายคือตรงนี้ครับไฮไลท์นี่ เห็นไหมครับ <coughs> นี่ นี่ก็ แทบเหมือนไม่มีอะไรก็คือต้องต้องลองสังเกตดูนะครับว่า เอาตัวนี้ไปใส่แล้วสลับกันดูแล้วมันยังมีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ดูแล้ว อาจจะไม่ติดนะครับแต่ก็ อยากต้องเอาไปลองหน้างานแล้วก็ต้องสังเกตดูอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ง่ายๆคือสังเกตตรงสาย อันนี้เป็นแบบหนีบมันก็จะมีน็อตตัวเหมือนบังคับเนี่ยหัวท้ายแต่นี่จะสวมเข้าลงมาเข้ามา แค่นั้นนะครับ ก็ เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ หากถูกใจไงช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ